สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบอนสีมิ่งมหามงคลนะคะ เป็นบอนสีที่สวยมากอีก พันสายพันธุ์หนึ่งนะคะ มิ่งมหามงคลเนี่ย อพอต้นเล็กนะคะ บางทียอดนะคะที่เขาออกมาเนี่ย มันจะเป็นยอดสีดำ เห็นไหมคะ เป็นยอด สีเขียวสีดำบ้างนะคะ แต่พอ ใบแก่มาเนี่ยเขาจะออกเป็นสีแดงสวยงามมากเลยนะคะ เส้นลายก็จะเป็นสีดำ รูปลักษณะเหมือนใบโพธิ์นะคะ เนี่ยบางทีเนี่ยออกมาจะเป็นต้นแบบนี้นะคะ ใบสีเขียว แต่พอแก่นะคะ พอหัวแก่ขึ้นมาเนี่ย ยอดเขาออกมาเนี่ยเขาก็จะสวยหมดเลย ใบสวยงามมากนะคะ อันนี้ถ้าเลี้ยงเป็นกอใหญ่เนี่ยก็ จะสวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไว้ดูบอนสีชนิดอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ